ค่ะ ใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีนะคะ กดที่ สาม ขีดค่ะ เลือกรายการใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีใบส่งของค่ะ กดบวกเพื่อเพิ่มเอกสารนะคะ วันที่เหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากนั้นมาที่ แวต แวตรวมในหน่วยเงินเป็นบาทนะคะ แล้วก็ต่อมาเลือกมาเลือกที่ Sale Order ค่ะ เลือกค่ะ ใบเสนอราคาแล้วก็ใบแจ้งหนี้นะคะ เราไม่มีนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาเช็คยอดเงินนะคะ เงินมัดจำที่ใช้ในเอกสารนะคะ ไม่มีนะคะ เงินมัดจำค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็กดติ๊กเหมือนเดิมเลยค่ะ คราวนี้ก็จะเสร็จสิ้น การทำเอกสารใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีแล้วก็ใบส่งของแล้วค่ะ